โฟล์คเดี่ยว Introvert ไม่มีใครคบทั้งหลาย ctmusic นำ Beatbudy 2 มาสู่ประเทศไทยแล้วนะครับผมปุ่มกด Beatbudy 2 ให้มาถึง 2 ปุ่ม แน่นอน 2 ปุ่มนี้ไม่ได้ให้มาเท่ๆนะครับ อัปเกรดจังหวะเพิ่มเติมได้ ไม่ว่าเราจะเขียนใส่ลงไปเอง หรือว่าโยนเพลงใส่ลงเป็นเพลง เราไม่จำเป็นจะต้องมี footswitch ตัวนี้ก็ได้ ปุ่มขวาเหมือนเขาจะรู้ว่าเราเคยบ่น สมมติว่าใช้เท้ากด one two three four อ้าวแต่บางทีความเป็นมนุษย์เว้ยความเป็นมนุษย์เวลาที่เราเล่นเล่นไปสักพักเนี่ยมันจะมีจังหวะที่แบบว่าสนุกเร่งให้เร็วขึ้นเฮ้ยดึงให้ช้าลง อันตัวเนี้ยโคตรตอบโจทย์เลย มีความสมจริงขึ้นระบบสเตอริโอซ้ายขวาที่แยกชัดเจนขึ้น เรื่องของปุ่มกดที่สามารถตั้งค่าได้อิสระมากขึ้น ร้านบอกว่าน้องครับพี่มีงบให้ 1,000 บาท อยากได้โฟล์คเดี่ยวสักชั่วโมงครึ่งอ่ะขอมือกลองด้วยได้ไหมไอ้บ้า